ขอเจิญทุกท่านตี้ฮักและใส่ใจ๋สุขภาพ มาแอ่ว และมาจับจ่ายซื้อผักสดปลอดสาร ผักปื้นบ้านปลอดภัย ไข่ไก่ เห็ด ปลา สินค้าแปรรูป และสินค้าทางการเกษตรปลอดสารและปลอดภัย ในราคายุติธรรม ตี้กาดม่วนสีเขียว อุดหนุนสินค้าจากเกษตรกรเจียงฮาย เพื่อคนเจียงฮาย และเพื่อผู้ตี้ใส่ใจ๋เรื่องสุขภาพ ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี เวลาบ่าย 3 โมงเป๋นต้นไป ตี้กาดม่วนสีเขียว ลานหน้าวัดเชตุพนสันโก้งน้อย และวันอาทิตย์ตี้ถนนคนม่วน หน้าร้านสะบัดงา อีกหนึ่งตางเลือกใหม่ในก๋านบริโภคสินค้าเกษตร และอาหารปลอดภัย โครงการอาหารปลอดภัยเจียงฮายเป็นสุข โดยสำนักงาน สสส. โทร 086 914 1944 และ 053 757 092 เฮามีนัดกั๋นตี้กาดม่วนสีเขียว ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเป๋นต้นไปเน่อครับ